ครับมื้อนี้ก็มาฟังการ สู่ขวัญ คนธรรมดา หรือว่าบทสู่ขวัญทั่วไป นะเพื่อเป็นการทบทวน นะ บางเทื่ออันใดก็แล้วแต่ถ้าบ่ได้ทบทวนแล้วมันลืม <laughs> มื้อนี้ก็มาฟังมันสิลืมส่ำใดอ่า เอาจริงๆแล้วบางเทื่อมันก็ลืมได้คือกันครับ เฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดได้เฮาจำได้แต่ว่าบางเทื่อ พอเวลาเอาจริงแล้วก็หลงคือกันครับมาฟังดูเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสิสิทธิพระพรบวรแวนพิเศษอติเรกเตโจใจยมังคลานิเรก อเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่เท่าพญาเสนาและอมาตย์สีธาตุราชกุมาร ให้โย ทรงสำราญตราบตอนเท่าภริยาทางบุตราและลูกเต่า ขอให้ได้เป็นเจ้า เป็นใหญ่กว่าคนทางหลายคิงสบายบางลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางหงทั้งลีพ้นและภายน้อย อายุคอยจากสีวังขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอดหอยเก้าสิบขวบเน่านาน ฝูงหมู่ ศัตรูมันยามาเบียดบังใดขอแต่พาแก่นไทย มาตรัสสองสรายานลงมาโจมควันลานเจ้าให้ใหญ่สูง ลงมาจู งขวัญหลานเจ้าขึ้นให้กวง สีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวก่อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกลัว แทนบาจวง พระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้า มันยิ่งกว่าเขากวางย่ำเดือนสีมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาว พญาแถนพญา ผมฝากฝากมือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่ามือแข็งวันดี วันนี้ที่อามุตตาสุขสิทธิโยพร้อมหลักขานาเพิ่นจึงไปอาราธนา เอาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจเอิญเชิญควาน มือนี้แม่นมือดี มือนี้แม่นมือดี มือดีที่อามุตใจโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้ แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจังให้คอยคุณควาน คุณควรขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณควรขึ้นเสมอทาสีจันมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดี คอยจากสู่ขวัญแก้ว กูเกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวงามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้า และนารีทางเศรษฐีและถ้วยข้าทวนนามูชาวเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟ้า คืนขี้ข้อมาเอิ้นเหียกเอาขวนมาพลันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่ สอนหลอนเมื่อแต่เฮาทอนี้แล้ว ยอพาขวัญขึ้นมันกะบอมีแกน เมื่อแต่เฮาทอนี้แล้ว ย่อพาควันขึ้นมันก็บ่มีใดขอแต่พระแก่นไทย เจ้าผู้ มีบุญมาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะไกลจากเชิญ เอาเจ้าวาดฟ้าผู้อยู่ กำฝ่ายเหนือ มาซอยคูนซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะไกลจากเชิญเอานางคำเฟือ ผู้อยู่กำฝ่ายใต้ มาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ คอยจากเชิญ เอานางแหกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำ มาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ สิบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อยสามสิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองสวง มาซอยคูนซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะสี่สี่หมอหลวงลูกมาแต่เมืองฝ่ามาซอยคูนซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะห้าสิบหมอกาลูกมา แต่ผู้หอผู้หงมาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ หมอเหล่านี้บ่แม่นหมอธรรมดาคาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขา หมอเท่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอา มาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูนเพิ่นสิเอามากำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็น เย็นก็ห่างเย็นดีอีหลีเมื่อลาสีอยู่ฝากฝ่ามีค่อยขาล่วงลาย มีงัวควายหลายคำคอกสร้างมาออกเนื่องนั่นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเรื่องใหม่โพไซสี ไหววรแกนหนาคนแก่กาแม่นหนุมานคนหานนั่นแม่นเท้าสังกีบทีบมาแก้ว อวนเขาคุณควร ว่ามาอยู่ ขวัญเอ่ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นห้าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาอยู่ ยขวัญเอ้ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเท่าอื่นจ้อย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 ละจ้อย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  หมอเท่าอื่นจ้อยจ้อยให้ขวัญหน่อยแม่นเต่ามากว่ามาอยู่ ขวัญเอ้ย ตองควันในและควันนอกควันออกและควันข้างควันเนียวบางผมเกี่ยวควันทองน้อยและเฮานุ่มควันผมดำดูอา ควันปากตาน เจรจาทั้งควันตาและควันคิ้วควันนิ้วและควันแขนควันขาแผ่นล่างไหลละไม้นั่นแม่นควันหู ก็ ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย กินข้าวผีให้เจ้าห้าเกี่ยวมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ต้องเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอมแม่มารดา ทั้งอิตาและเสือโกดยากิ่วโกดโกดท่าให้เจ้ามา รักษา ตนตัวเจ้าตับตัวเท่าที่ราคา ก็ขาเทิน <laughs> สาธุครับ นี่แหละก็คือมาทบทวนนะ เอาหลงเอาลืมนะบางเทื่อ เอาบ่ได้มันซ้อม ในบทนี้เฮาก็หลงไปคือกันครับทางเทื่อเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินะครับบ่เป็นหยัง เออเป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ มันบ่เที่ยงคือเพิ่นว่าล่ะครับ เอาละครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ